สวัสดีครับพบกับบายเฉยนะครับ ซ่อมดิซ่อมดิ วันนี้เราจะเป็นแนวทางการซ่อมด้วยตัวเองนะครับ ไปดูกัน ตอนนี้เราอยู่ที่หม้อนะครับ ผมจะพาคุณไปตีหม้อนะครับสองหม้อนี้ ใช้งบไม่เกิน100นะครับ ไปดูกัน ลุย
เอาแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับ เอาซ้ายออกไปครับ เครื่องนี้อาการคือ
ไฟไม่เข้านะครับ ปรับมิเตอร์ไปที่คูณ1นะครับ เราก็เสียบตัวหนีบนะครับ หนีบที่ปลั๊กข้างหนึ่งนะครับ จะได้ง่ายครับจะได้ไม่หลุด เราก็มาเริ่มไล่เลยนะครับมาดูครับ เอาหนีบไปข้างหนึ่งครับ ตัวไม้นี่ต้องขึ้นนะครับ ขึ้นนะครับ ขึ้น ขึ้นนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับหนีบไปข้างหนึ่ง เราก็มาดูครับข้างนี้ขึ้นไหม ขึ้นนะครับเราก็ไล่สายมานะครับไล่สายตืด มาที่ตรงนี้ขึ้นไหม ดูที่มิเตอร์ครับขึ้นนะครับ แล้วเราก็ลองกดสวิตช์ดูนะครับ สวิตช์ใช้ได้นะครับเพราะสวิตช์ไม่เสีย เอานี่ออก เรามาวัดตัวแผ่นความร้อนว่าขึ้นไหมขาดไหมครับนะครับ ไม่ขาดนะครับมันมี2ชุดนะครับตัวใหญ่มันจะมี2ตัว ไม่ขาดนะครับ ทีนี้เราก็มาดูตัวนี้นะครับตรงนี้มันจะมีฟิวส์ซ่อนอยู่นะครับสีขาวเนี่ยนะครับ แต่ ขาดนะครับเราเจอสาเหตุนะครับคือตัวนี้ขาด เดี๋ยวเราไปซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ตัวไม่กี่บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องอื่นต่อเลยครับ
ตอนนี้เรามาอยู่หม้อที่2นะครับเดี๋ยวเรามาตีกัน เริ่มแกะแล้วนะครับ นึกถึงชีวิตเด็กหอเลย ปลั๊กเสียบเหมือนเดิมนะครับเสียบได้เลยนะครับ
ทำเหมือนเดิมเลยนะครับที่เคยทำครับหนีบข้างหนึ่งนะครับ ตั้งไปที่คูณ1นะครับ เราก็มาไล่ดูนะครับ มาไล่ดูนะครับว่ามิเตอร์ขึ้นไหม จิ้มตัวแรกตืดขึ้นนะครับดูสายครับพยายามดูสายให้เป็นนะครับไล่มาขึ้น ตัวนี้คือเป็นตัวตัดเวลาความร้อนได้นะครับแต่ดูขึ้นไหมขึ้นนะครับ ขึ้นหมดเลยนะครับ ร้อนนะครับ ดูใกล้ ขึ้นนะครับตัวความร้อน กระดิกนะครับมันก็ใช้ได้ นี้ก็มาหนีบอีกข้างหนึ่งนะครับ สายนี้เลยนะครับ มองครับมองในนี้ ขึ้นนะครับ แล้วก็มาดูตัวเปิดปิดตัวนี้นะครับอยู่ตรงนี้เปิด ต้องกดนะครับถึงจะติด แสดงว่าตัวนี้สวิตช์ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเราถอดแล้วก็ไปเปลี่ยนอะไหล่ซื้ออะไหล่กันนะครับไป มา นี่อะไหล่หม้อต้มเล็กนะครับอันนี้ชุดนี้นี่หม้อหุงข้าวนะครับเดี๋ยวเรามาทำ หม้อต้มก่อนนะครับ
อันนี้คือสวิตช์เก่านะครับเดี๋ยวแกะออกมาเลย เวลาดึงสายดูสายด้วยนะครับ มี3เส้นนะครับดึงออกแล้วก็พยายามเอาไว้อย่างนี้นะครับก็คือด้านที่เราดึงอันนี้อันกลางนะครับ อันนี้อีกด้านหนึ่งนะครับจะได้ไม่งงนะครับเวลาเสียบ ออกมาแล้วนะครับตัวเก่า สีนี้เป็นสีมันจะมีสองสีนะครับเห็นไหมครับสีทองนี่คือเป็นตัวแสดงไฟนะครับจะอยู่สายที่มี2เส้นนะครับ เสียบ ไปนะครับ เห็นไหมครับ เสียบอันนี้เส้นกลาง อันนี้เส้นริมนี่ครับ เส้นริมนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ3สี เดี๋ยวเรามาเสียบลองนะครับ นี่เสียบปลั๊กจริงแล้วนะครับ
พี่ฝากด้วย เดี๋ยวไปซื้อสายชาร์จก่อน
เริ่มเลยครับปิดแล้วนะครับ ไฟปิดปกตินะครับ
ทิ้งแจไว้นี่นะ
แล้วเราลองปิดแล้วลองมาจับหม้อดูครับว่าร้อนไหมครับ ร้อนใช้ได้เลยครับ ครับ
ร้อนห่างแล้วนะครับเดี๋ยวเราประกอบเลย นับเลย แค่นี้เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยครับผ่าน มาที่ตัวอะไหล่หม้อหุงข้าวนะครับ ทำอย่างนี้นะครับแล้วก็คีบบีบ บีบแล้วเดี๋ยวปักกีอีกทีนะครับ บีบให้แน่นเลยครับ ใส่ปลอกเติมความร้อนเข้าไป แล้วก็บีบอีกข้างหนึ่งนะครับ เชื่อม ก็มาประกอบเลยนะครับ ตอนนี้แน่นเลยนะครับเรามาเทสกันครับ พักแล้ว ดูที่ไฟครับ ดูที่ไฟครับไฟติดแล้วนะครับ เรามากด เราลองอุ่นดูครับ ไฟติดแล้วนะครับ เรารอสักพักนึงว่ามันจะร้อนหรือไม่ มาดูข้างบนเลยครับ ลองจับอีกทีนะครับ
ผ่านนะครับ คลิปนี้จบแค่นี้นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ